ครับเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับเมื่อกี้เราจบในเรื่องของใบวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมสำหรับรายวิชาทฤษฎี เดี๋ยวเราจะมาดูว่าอ้าวแล้วรายวิชาปฏิบัตินั้นเราจะเขียนอย่างไรนะครับก่อนอื่นต้องเรียนเบื้องต้นว่าเราเขียนคล้ายๆกันนะครับเราเขียนคล้ายๆกันทั้งด้านความรู้ด้านทักษะด้านเจตคติและก็ด้านความสามารถในการประยุกต์ใช้แต่จะมีรายละเอียดนิดนึงนะครับตรงรายวิชาปฏิบัติ รายวิชาปฏิบัติคุณครูจะต้องไปดูในเอกสารหมายเลข07ครับที่คุณครูวิเคราะห์รายการงานนะครับรายการงานในแต่ละขั้นตอนที่คุณครูวิเคราะห์ครับว่าขั้นตอนในการปฏิบัติงานนั้นเนี่ยคุณครูใช้ความรู้อะไร เด็กๆจะต้องใช้ทักษะอะไรนะครับเราจะเอาความรู้ในช่องนี้นะครับมาเขียนเป็นวัตถุประสงค์ด้านความรู้ และเราก็จะเอาทักษะในการปฏิบัติงานมาเขียนในวัตถุประสงค์ด้านทักษะพิสัยนะครับซึ่งถ้าคุณครูวิเคราะห์ว่าอย่างชัดเจนเนี่ยจะง่ายมากในรายวิชาปฏิบัตินะครับเพียงแค่เติมคำกริยานะครับหน้าข้อความนะครับ แล้วก็เติมคำว่าได้ถูกต้องในเรื่องของด้านทักษะนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างเช่นในขั้นตอนในเรื่องของการเตรียมอุปกรณ์เสิร์ฟนะครับความรู้ก็คือนักเรียนต้องมีความรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์เสิร์ฟทักษะก็คือการเตรียมอุปกรณ์เสิร์ฟให้ถูกต้องเพราะนั้นพอเรามาเขียนเป็นวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมด้านความรู้คุณครูก็ใส่ว่า อธิบายอุปกรณ์ที่ใช้ในการเสิร์ฟได้นะครับอันนี้คือเราวิเคราะห์ด้านความรู้พอเป็นทักษะปั๊บคุณครูก็ยกในสิ่งที่คุณครูเนี่ยวิเคราะห์มาใส่เป็นจุดประสงค์ด้านทักษะได้เลยก็จะเป็นเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการเสิร์ฟสินค้าได้อย่างถูกต้องนะครับอย่างที่บอกนะครับว่า เราต้องใช้ ระดับพฤติกรรมด้านทักษะพิสัยตั้งแต่ S3 ขึ้นไปซึ่ง S3 ขึ้นไปคือคำว่าได้อย่างถูกต้องซึ่งระดับทักษะพิสัย S3 ขึ้นไปเนี่ยนะครับจะทำให้ผู้เรียนนั้นเกิดสมรรถนะที่เราต้องการนะครับส่วนด้านจิตพิสัยและด้านความสามารถในการรับผิดชอบ ด้านความสามารถในการประยุกต์ใช้รับผิดชอบเนี่ยคุณครูก็เขียนตามที่คุณครูวิเคราะห์ได้เลยว่าเมื่อหลังจากที่คุณครูนั้นปฏิบัติงานเสร็จหรือผู้เรียนปฏิบัติงานเสร็จผู้เรียนจะเกิดจิตนิสัยหรือเกิดจิตพิสัยอะไรและผู้เรียนจะต้องประยุกต์ใช้ความรู้อะไรในการปฏิบัติงานนั้นๆอันนี้ก็จะเป็นส่วนของการเขียนวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมสำหรับรายวิชาปฏิบัติเน้นย้ำนะครับว่าคุณครูจะต้องเอาข้อมูลมาจากเอกสารหมายเลข07ที่คุณครูวิเคราะห์ว่าในแต่ละขั้นตอนในการปฏิบัติงานนั้นใช้ความรู้อะไรและใช้ทักษะอะไรโดยเลือกคำกริยาให้สอดคล้องกับระดับความสามารถนะครับหรือระดับพฤติกรรมที่เราคาดหวังครับอันนี้คือ ใบวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมครับ